สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับ ชมฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลคู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดเจ้าบ้านทีมอันดับ สิบห้า เปิดบ้านเจอกับราชนาวีทีมอันดับท้ายของตารางนะครับ
ครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของนครปฐมยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูเป็นณัชชานนท์โจถาวรครับกองหลัง สี่ คนเป็นอนุกรอามิราลีโชคชัยและอนุรักษ์ครับ
ที่ทางฝั่งราชนาวีนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ดลิตทวีกุลนะครับแผง back four ครับประกอบไปด้วยชมพูแสงโพนะครับ ทัศยะซากาอิสันติภาพย้ำแสนและโกชิโอคุโบะกัปตันทีม เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับเป็นฝั่งราชนาวีที่ได้เขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับ จังหวะแรกก็วางยาวมาแล้วมาลุ้นจะเอาฟรีคิกบริเวณมุมธงแต่ว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ นครปฐมขึ้นมาโดยสัจพร เข้าเหลี่ยมเท้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับตรงตะข่ายครับ นครปฐมขึ้นนำครับ
โอ้ โอ้ขึ้นนำไว้ตั้งแต่ช่วงสี่นาทีแรกเลยครับ ทางด้านของสัจพรตุ้มสุวรรณครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับเนี่ยครับมีพื้นที่จากทางซ้ายเลาะเข้ามาแล้วเนี่ยครับไม่มีใครเข้ามาบีบเลยครับสัจพรได้ตั้งป้อมยิงลูกนี้ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับนฤทธิ์ทวีกุล เป็นทางด้านของนรุชชัยนะครับที่เสียหลักล้มลงไปครับทำให้แนวรับของราชนาวีนี่เหมือนเสียจังหวะในการป้องกันเลยครับ เปิดโอกาสให้สัจพรยิงลูกนี้เต็มข้อเข้าไปครับขึ้นนำครับนครปฐมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์
ขึ้นมาโดยอภินัท อภินัทซัดด้วยซ้ายข้ามคานไปเยอะเลยครับ
นะครับเจ้าตัวก็ต้องลองส่องหน่อยครับเนี่ยครับพื้นที่ว่างเลยนะครับ
ตุลุสมีเอาบอลลงได้ พยายามจะพลิกหนีแล้วพาบอลไปถึงเกตโทษแล้วเปิดไปเสาสองมีใครไหมชาร์จลูกนี้ข้ามเส้นไปหรือยังนะครับผู้ตัดสินยังไม่ให้เป็นประตู ย้อนกลับมาอัธพงศ์ยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ อัธพงศ์เปิดมาอีกครั้งกลางประตูมงชงต่อให้ดูโรซิมี่ซัดลูกนี้ไม่โดนครับ
โอ้เป็นจังหวะที่น่าได้ประตูมากๆครับเดี๋ยวมาดูอีกทีครับความแข็งแกร่งของดูโรซินมี่ครับเปิดยัดไปที่เสาไกลครับ แต่ว่าบอลมันไม่เต็มนะครับสำหรับสิริมงคลชาร์จไม่เต็มครับก็เลยไม่ยังไม่ผ่านเส้นประตูเข้าไปครับ เนี่ยครับ เหมือนจะมีฉลับก่อนด้วยนะครับ ในจังหวะที่ทางด้านสิริมงคลจะเข้าชาร์จครับ และทุกเกมที่เขาลงเล่นนี่ไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเลยครับ
สิ่งนี้มงตั้งมาเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ อนุกรมองในกรอบเขตโทษ ทำชิ่งหนึ่งสองอนุกรหลุดไปแล้วเปิดมาลูกนี้กึ่งยิงกึ่งเปิดนะครับเข้ามือของนฤทธิ์ครับ
ซ้ายนะครับเติมขึ้นมาได้ยิงเลยครับ เนี่ยครับมีพื้นที่นะครับแต่ว่ามุมมันเหลือน้อยแล้วครับ
สมวนคล้องเข้าซ้ายแล้วเปิดมาเสาสองบอลแรงออกหลังไปครับ เชียร์ทรวางมาหน้าปากประตูนชนนท์ชกออกมาก่อนไม่ว่าอะไรนะครับไม่ได้โดนแฮนด์บอล เปิดเข้ากลางมาเนโต้พักอก จะเอี่ยวตัวลูกนี้เกือบไปอ้าวแล้วเข้าด้วยนะครับขออภัยเป็นประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ
โอ้ลูกนี้นี่ หลอกทุกคนเลยครับทางด้านของสัญชัยครับจังหวะนี้บอลมันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนี้ครับ เนี่ยครับบอลยาวคือเนโต้ก็พักแล้วฝั่งนี้ก็หวดตามน้ำนะครับเหมือนบอลมันกระดอนพื้นเลยครับ ทำให้นฤทธิ์ทวีกุลเนี่ยน่าจะกะจังหวะบอลผิดพลาดครับ เนี่ยครับ คือนฤทธิ์เนี่ยพุ่งลงต่ำไปแล้วครับแต่พอบอลกระดอนพื้นเนี่ย บอลก็เลยเด้งหนีมือนฤทธิ์ขึ้นไปเลยครับหมดสิทธิ์เลยครับลูกนี้
อืม โอ้โห ลูกยิงของสัญชัยนะครับหลอกทั้งนฤทธิ์ทวีกุลรวมทั้งผู้บรรยายนะครับจังหวะบอลวิถีบอลที่มันออกไปเนี่ยเหมือนจะ หลุดกรอบไปนิดๆแล้วนะครับมีพื้นที่นะครับ เปิดมาอาทิตย์เบิร์กไม่ขึ้น
ราชนาวีนะครับ
ชยธรซัดลูกนี้ โดนใต้บอลมากไปครับบอลก็ไม่ตรงกรอบชยธรเล่น เปิดมาลูกนี้เกือบจะตบเข้ากลางได้นะครับโกชิโอคุโบะ เนโตอยู่ตรงกลางอาทิตย์เบิร์กวิ่งแลบไปแล้วเลี้ยงตัดเข้ากลาง ออสโดเนโตยิงด้วยซ้ายติดเซฟของนฤทธิ์ครับ
แปดปีคนนี้ครับเนี่ยครับทำท่าเหมือนจะยิงครับแต่แปะให้เนโต้ครับ ได้จังหวะเข้าซ้ายครับแต่ยังดีครับนฤทธิ์ทวีกุลยังอ่านไว้อยู่ครับจังหวะนี้เซฟเอาไว้ได้ครับ
มีลุ้นเก็บคะแนนออกจากบ้านของนครปฐมเปิดมาลูกนี้ยังสไลด์ไว้ได้แล้วเสาสองเนโต้ยิงลูกนี้ยังติดอ้าว
เอา
เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับ
หมดสี่สิบห้าทีแรกครับ เนี่ยมาดูครับจังหวะนี้นี่สกัดบอลออกมาแล้วครับแต่ว่าบอลไม่เป็นใจครับมาเข้าทางออสโดเนโต้ครับและที่สำคัญครับ นฤทธิ์ทวีกุลครับจังหวะนี้นี่เหมือนจะเซฟได้นะครับแต่กลายเป็นว่าบอลไปลอด ใต้หว่างขาของเขาครับ เข้าประตูไปครับ ต้องถือว่าเสียประตูง่ายไปหน่อยครับราชนาวีในลูกนี้ครับเป็นความผิดพลาดในหลายๆจังหวะครับ สุดท้ายก็ออสวาโดเนโต้ครับลงโทษ
เข้าเท้าซ้ายของสวนละเมิงยิงอีกครั้งหนึ่งจะฟ้องเอาฉลับและได้นะครับเป็นเตะมุมของราชนาวี เก็บบอลได้นะครับเปิดมาให้ดูโรซิมี่ซัดด้วยซ้าย ไม่ตรงกรอบครับ
เองก็โดนรุมอยู่เยอะเลยครับ เนี่ยครับมีทั้งข้างหลังมีทั้งข้างหน้าก็ต้องสับลองลุ้นดูก่อนนะครับ
แต่ดูจังหวะนี้ก่อนนะครับเนโต้ซัดไกล บอล ผิดเหลี่ยมไปเยอะนะครับอนุรักษ์ขึ้นมาครอสเข้ากลางเตะทิ้งออกไปก่อนครับสันติภาพ อาทิตย์เบิกมองกลางแปะย้อนกลับมาที่ณัฐนันท์ซัดด้วยขวาครับไม่ตรงกรอบ ประตูตีไข่แตกให้เร็วที่สุดแล้วครับสกิยังเตะมาได้แต่ยังติดอาทิตย์เบิกยกมาลูกนี้ณัฐนันท์จะกระดกไม่ผ่านกลิตครับ แถวสองเนโตจับยาวซัดไกลลูกนี้เลยครับ
ผิดพลาดนะครับเนี่ยครับจังหวะนี้ครับ บอลเกือบทางด้านสัญชัยเนี่ยครับเกือบจะกระดกผ่านนฤทธิ์ทวีกุลไปแล้วครับแต่ยังโชคดีครับนฤทธิ์ยังเนี่ยครับ ใช้แขนขวาตบบอลเอาไว้ได้ครับ
สัจพรมองตัวกลางแปะให้เนโต้ครับเนโต้จะเปิดทะลุช่องเอาแล้วหลุดไปลูกนี้เข้ามือของนาริสก่อนครับ
เกือบได้ลุ้นเลยครับแต่จังหวะนี้มาดูเกมบุกราชนาวีบ้าง
สิริมงคล หลุดไปถึงเส้นหลังแล้วจะยิงเสาแรกครับโดนเหลี่ยมไม่ดี โอ้ขึ้นมาสามต่อสอง สัจพรยิงโอ้โห ต้องรีบขอโทษเพื่อนเลยครับตัดสินใจไม่ดีครับสัจพรตุ้มสุวรรณ ยังขึงต่อเนื่องนะครับราชนาวีจิตติ จ่ายยัดมาลูกนี้เตะสกัดโดนเหลี่ยมไม่ดีเอาแล้วยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับสิริมงคลจิตบรรจงครับ
โอ้โหในที่สุดครับทางด้านความพยายามครับของราชนาวีครับเด่นมากในช่วงครึ่งเวลาหลังครับแล้วหลังจากขึงอยู่นานครับทางด้านของราชนาวีครับ เนี่ยครับเป็นจังหวะที่สกัดบอลผิดพลาดนะครับของทางด้านอนุกรครับ แล้วทางด้านสิริมงคลครับ เนี่ยครับสอดทะลุช่องครับแล้วดีดบอลให้เปลี่ยนทางนิดเดียวเลยครับ ทางด้านณัชชานนท์นี่ หมดสิทธิ์เซฟเลยครับดีดบอลเปลี่ยนเปลี่ยนทางไปแค่นิดเดียวนะครับ ก็เป็นประตูไล่มาครับ
ไปเนโต้ถอยมาแล้วด้วยนะครับ อนุกรเปิดไปเนโต้ได้มงลูกนี้โดนใต้บอลครับ
ไปยืนหลอกแล้วจังหวะที่เขาวิ่งย้อนกลับเข้ามานี่ ผู้เล่นราชนาวีนี่เหมือนจะไม่ได้โฟกัสที่ทางด้านออสวาโดเนโต้มากเท่าไหร่ครับ
อนุกรเปิดฟรีคิกไปเสาสองได้มงด้วยครับ อาทิตย์เบิร์กครับแต่ว่าโดนใต้บอลครับเจ้าตัวที่เสียดายเลยครับ
ของอนุกรน่ากลัวทีเดียวครับเนี่ยครับบอลแรงแล้วทิศทางก็ดีด้วยครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้เล่นของนครปฐมได้สะบัดโหม่งครับ
อ่าแล้วครับดูเกมสวนครับหนึ่งต่อหนึ่งครับทีนี้จะเอาชนะได้ไหมครับอาทิตย์เบิร์ก มีตัวเข้ามาประคองแล้วย้อนกลับไปที่สัญชัย สัญชัยซ้ายติดเซฟของนฤทธิ์ครับ ยังตามมาตะครุบได้จังหวะสองคณินเปลี่ยนมาขึ้นทางฝั่งขวาที่โกชิครับมีเรียกบอลอยู่แต่ยิงเองครับโกชิโอคุโบะไม่ตรงกรอบ ทะลุมาถึงจักรยุทธ์จักรยุทธ์มองแล้วเปิดจังหวะนี้เอาสกัดเกือบไปครับอนุกรครับ
ของณัชชานนท์ข้ามคานออกไปเลยครับแต่ต้องชมเนี่ยครับจังหวะเปิด เข้ามาแบบห้าสิบห้าสิบนะครับ
จักรยุทธ์เข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายเปิดมาลูกนี้เอาแล้วครับยิงไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับจากสิริมงคลจิตบรรจง
โอ้อะไรก็เริ่มจะไม่แน่แล้วครับเกมนี้ผู้เล่นหมายเลขสิบคนนี้ที่ยิงประตูที่สองครับแต่ต้องชม คนนี้เลยครับจากกรายุทธครับ ดูครับจังหวะเปิดยัดเข้ามาเป็นรอบที่สองติดต่อกันนะครับแต่คราวนี้พลาดครับ แนวรับของ นครปฐมครับ โดนทางด้านของสิริมงคลเนี่ยครับวิ่งทะลุขึ้นมาครับ โอ้ต้องจังหวะนี้นี่ไม่มีใครที่จะเข้ามาประกบทางด้านสิริมงคลเลยนะครับ เป็นช่องตรงกลางนะครับ ระหว่างแนวรับนะครับ ทางด้านอัลเบโตโมเรล่าล็อกเข้าซ้ายแล้วนาริสยังเซฟไว้ได้ครับ โอ้ช่วยสำคัญเลยครับ ราชนาวียังไม่เสียประตูที่สี่ครับ
จักรยุทธ์เปิดลูกนี้โดนมงสกัดออกมาซัดสวนเข้าไปจิตติโอ้โห ดูโรซิมี่เข้าซ้ายล็อกเข้าขวาดูโรซิมี่แต่ลูกนี้แล้วจะเอาจุดโทษไม่ได้นครปฐมจะสวน ผู้ตัดสินไม่ให้โอกาสแล้วครับเป่าจบเกม
นครปฐมยูไนเต็ดเอาชนะ ราชนาวี เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสองครับ